เจริญสติแบบไหนถึงจะถึงธรรม สติคือหัวใจของการภาวนา เป็นประตูเปิดสู่การตื่นรู้ หากไม่มีสติ ต่อให้มีธรรมอยู่ต่อหน้า ใจก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่หากมีสติถูกต้อง แม้เพียงหนึ่งลมหายใจ ใจก็สามารถสัมผัสธรรมอันล้ำลึกได้ แล้วเราจะเจริญสติแบบไหนถึงจะถึงธรรม หลายคนพยายามเดินทางสายธรรม พยายามปฏิบัติ พยายามมีสติ แต่กลับรู้สึกว่าใจยังไม่สงบ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังจับต้องความจริงแท้ไม่ได้ นั่นเป็นเพราะไม่ใช่ทุกการเจริญสติ จะพาเราไปถึงธรรม ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าใจความหมายของสติอย่างแท้จริง คำว่าสติตามภาษาบาลี หมายถึงการระลึกได้ การไม่หลงลืมตัว แต่ในทางธรรม สติไม่ใช่แค่การระลึกเฉยๆ ไม่ใช่แค่การรู้ว่ากำลังเดิน กำลังยืน หรือกำลังหายใจ สติที่ถึงธรรม ต้องเป็นสติประกอบปัญญา คือรู้กาย รู้ใจ พร้อมรู้ความจริงของมันว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง สิ่งนี้เป็นทุกข์ สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเรา ถ้ารู้เฉยๆว่าตอนนี้โกรธ ตอนนี้โลภ แต่ใจยังวิ่งตามอารมณ์ ยังเผลอไปหลงคิด ยังเผลอไปยึดติด แบบนั้นคือสติระดับผิว ยังไม่ถึงธรรม ขั้นตอนที่สอง เจริญสติด้วยการรู้ทัน ไม่ใช่ เข้าไปยุ่ง การเจริญสติแบบที่เข้าถึงธรรม ต้องเริ่มจากการรู้ทัน ไม่ใช่พยายามควบคุม รู้ทันไม่ได้แปลว่าต้องหยุดความคิด ไม่ได้แปลว่าต้องให้จิตสงบก่อน แต่คือการเห็นความคิดอย่างที่มันเป็น แล้วไม่เข้าไปปรุงแต่ง ไม่เข้าไปวิจารณ์ ไม่เข้าไปเป็นเจ้าของ เช่น เวลาความโกรธเกิดขึ้น เราไม่ต้องดันมันออกไป แค่รู้ว่านี่คือโกรธ แล้วดูมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่วิ่งเข้าไป คิดต่อ ไม่ดึงมาระบาย ไม่พยายาม ห้ามโกรธ แต่รู้ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ การรู้ทันแบบนี้ แม้เพียงเสี้ยววินาที ใจก็จะเกิดการถอยออก จากอารมณ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจ ขั้นตอนที่3 สติที่รู้ไตรลักษณ์จึงถึงธรรม เจริญสติให้ถึงธรรม ต้องไม่หยุดแค่รู้เฉยๆ แต่ต้องเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ และมันไม่ใช่ของเรา ยกตัวอย่าง ขณะหายใจเข้าออก หากเรารู้ลมหายใจแบบไม่หลง ใจก็จะสงบระดับหนึ่ง แต่หากเรารู้ลมหายใจ พร้อมรู้ว่า หายใจเข้าก็แค่ปรากฏการณ์หนึ่ง ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรเป็นเรา ใจก็จะเกิดปัญญา เห็นธรรมในลมหายใจ นี่คือสติที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิไม่ใช่สติลอยๆ ไม่ใช่สติที่จับความรู้สึกเฉยๆ แต่เป็นสติที่เปิดทางให้ปัญญาเกิด ขั้นตอนที่ 4 สติในชีวิตประจำวัน คือประตูสู่ธรรมทุกลมหายใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าสติจะเกิดได้เฉพาะเวลานั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง สติที่พาเราถึงธรรม ต้องเป็นสติในชีวิตจริงที่ฝึกในทุกขณะ เดินก็รู้ว่ากำลังเดิน กิน ก็รู้ว่ากำลังกิน ขับรถ พูดคุย ทำงาน ก็รู้เท่าทันความคิดความรู้สึก ไม่ปล่อยให้ไหลไปโดยอัตโนมัติ การฝึกสติแบบนี้ แม้ไม่มีเวลานั่งหลับตา แต่จิตจะค่อยๆตื่น ค่อยๆเบาลง ค่อยๆเข้าใกล้ธรรม ขั้นตอนที่ 5 สติต้องต่อเนื่องจึงถึงธรรม การรู้สึกตัวแค่เป็นครั้งคราว เหมือนเปิดไฟฉายวูบวาบ ย่อมไม่สามารถเห็นภาพรวมของใจได้ชัดเจน แต่การเจริญสติให้ถึงธรรม ต้องต่อเนื่อง ต้องมีความเพียร ต้องพร้อมจะดูใจตัวเองตลอดเวลา เมื่อสติสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มนิ่ง เริ่มสงบ ความหลงจะเบาบางลง และธรรมก็จะปรากฏขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ขั้นตอนที่ 6 สติที่ไม่เอาตัวเราไปอยู่ในนั้น สุดท้าย สติที่จะถึงธรรม ต้องไม่ปั้นตัวตนขึ้นมาว่าฉันกำลังมีสติ ฉันกำลังปฏิบัติ เพราะตราบใดที่ยังมี ฉัน อยู่ตรงนั้น ใจก็ยังไม่หลุดจากอวิชชา เจริญสติที่ลึกซึ้ง คือเจริญแบบไม่มีผู้เจริญ ไม่มีคนดู มีแต่ความรู้สึกตัว มีแต่ความเปลี่ยนแปลง มีแต่สภาวะที่เกิดดับตามเหตุปัจจัย เมื่อนั้นเองใจจะเริ่มเข้าสู่ความไม่มีตัวตน และสัมผัสธรรมอันล้ำลึกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติอันตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมนำไปสู่ความสิ้นไปแห่งทุกข์ ขั้นตอนที่ 7 สติที่พาให้เห็นจิต เห็นใจ จนหลุดพ้น เมื่อเจริญสติจนถึงจุดหนึ่ง ใจจะเริ่มไม่สนใจสิ่งภายนอกเท่าเดิม ไม่วิ่งตามเสียง ไม่วิ่งตามภาพ ไม่หลงกับคำพูดของใคร แต่จะหันกลับมามองดูภายใน เริ่มเห็นความคิดเกิดขึ้นเอง ดับไปเอง เห็นอารมณ์ที่เคยเชื่อว่าเป็นของเรา แท้จริงแล้วแค่ผ่านมา และเมื่อรู้ทันมากขึ้น ความคิดก็จะหายไปไวขึ้น อารมณ์ก็จะเบาลงไวขึ้น จนในที่สุดใจจะเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตเรา ก็เป็นเพียงกระแสแห่งเหตุและผล ไม่เที่ยง ไม่มีแก่นสาร ไม่มีเจ้าของ เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้อย่างชัดเจน ความยึดถือจะค่อยๆคลาย ความกลัวจะค่อยๆหายไป ความหลงจะเริ่มจาง นี่คือจุดที่ธรรมปรากฏ โดยไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องแสวงหา แต่คือความจริงที่ถูกเปิดเผยเมื่อม่านแห่งอวิชชาถูกยกออก ขั้นตอนที่ 8 สติไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นชีวิตที่รู้แจ้ง หลายคนมองสติเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้เวลาฝึก เวลาเข้าวัด หรือเวลานั่งสมาธิ แต่มรรคผลที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ให้กลายเป็นการเจริญสติ ไม่ใช่ทำสติเฉพาะเวลานั่งหลับตา แต่หายใจด้วยสติ เดินด้วยสติ พูดด้วยสติ ใช้เงินด้วยสติ แม้แต่รักใครก็ด้วยสติ เมื่อชีวิตทั้งชีวิตกลายเป็นการรู้ทัน ไม่มีช่องว่างให้กิเลสเข้ามาแทรก ใจก็จะเบาสบาย ปลอดโปร่ง และเปิดรับธรรมชาติของธรรมได้เต็มที่ และในที่สุดการเจริญสติก็จะไม่ใช่สิ่งที่ทำ แต่กลายเป็นสิ่งที่เป็นสภาวะของใจที่ตื่นรู้ เบิกบาน และมีปัญญาเห็นความจริงอยู่ตลอด ขั้นตอนที่ 9 สติที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะธรรมไม่มีที่สิ้นสุด การเจริญสติไม่มีวันจบ เพราะธรรมไม่มีขอบเขต แม้จะรู้แจ้งแล้วในเบื้องต้น ใจก็ยังสามารถรู้ลึกขึ้น เบาเพิ่มขึ้น เห็นความจริง ซ้ำๆอย่างละเอียดขึ้น เหมือนกับสายตาที่มองเห็นภาพเดิม แต่ลึกขึ้นทุกครั้งที่กลับไปมองใหม่ ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่หยุดอยู่กับการได้อะไรบางอย่าง แต่จะอยู่กับการเป็นผู้รู้ อยู่กับการอยู่กับปัจจุบันขณะ สติจึงไม่ใช่เครื่องมือพาไปที่ไหน แต่เป็นแสงสว่างที่เปิดให้เห็นว่า ความหลุดพ้นอยู่ตรงนี้เอง ใจนี้เอง เมื่อเข้าใจถึงระดับนี้ เราจะเห็นว่า เจริญสติที่ถึงธรรม ไม่ใช่แค่การมีสมาธิ ไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง ไม่ใช่แค่การรู้ลมหายใจ แต่คือการเปลี่ยนวิธีมองโลก เปลี่ยนวิธีอยู่กับใจ เปลี่ยนวิธีเผชิญทุกข์ โดยไม่ต้องวิ่งหนี เพราะธรรมไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ ไม่ได้อยู่ในตำราหนาๆ แต่ธรรมอยู่ในใจที่รู้ทันทุกขณะ ใจที่มีสติ ไม่หลง ไม่ยึด ไม่เร่ง ไม่หนี และในใจที่เป็นเช่นนี้ ธรรมจะเผยตัวขึ้นเอง เงียบๆ งามๆ และเป็นสุขอย่างที่ไม่มีคำใดอธิบายได้ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อสติกลายเป็นอิสรภาพ เมื่อสติได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง อย่างลึกซึ้ง อย่างไม่เร่งรัด จิตจะค่อยๆ พัฒนาเป็นอิสรภาพ อิสรภาพจากความคิด อิสรภาพจากความอยาก อิสรภาพจากความกลัว และในอิสรภาพนั้น ธรรมจะไม่ใช่แค่หลักธรรม ไม่ใช่แค่คำสอน แต่กลายเป็นประสบการณ์ตรงที่ใจสัมผัสได้เอง บางคนอาจร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล เพราะใจเบาอย่างที่ไม่เคยเบา บางคนอาจนั่งนิ่งได้ทั้งชั่วโมงโดยไม่รู้สึกว่าผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นผลของใจที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ใจที่ตื่นรู้ ใจที่เป็นอิสระ เจริญสติแบบไหนถึงจะถึงธรรม คำตอบนั้นไม่ซับซ้อน ไม่ใช่เทคนิคใหม่ ไม่ใช่เคล็ดลับลึกลับ แต่คือการกลับมารู้ตัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างจริงใจ อย่างไม่คาดหวัง เจริญสติที่ถึงธรรม คือ สติที่รู้ทันกาย ใจ ความคิด และอารมณ์โดยไม่เข้าไปยุ่ง สติที่เห็นไตรลักษณ์ในทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา สติที่ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องฝืน สติที่ไม่แสวงหาอะไร ไม่ผลักไสอะไร แต่เปิดใจให้เห็นความจริงตามที่มันเป็น และสุดท้าย สติที่ทำให้เราหายไป เหลือไว้แต่ความรู้สึกตัวบริสุทธิ์ เมื่อไม่มีเรา ก็ไม่มีทุกข์ของเรา มีแต่ธรรมชาติที่เกิดดับ และใจที่ตื่นอยู่กับมัน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แค่รู้ทันไปเรื่อยๆ ทุกขณะทุกวัน แล้ววันหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว ใจก็จะค่อยๆเข้าใจว่า แท้จริงแล้วธรรมไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่อยู่ในใจที่มีสตินี่เอง จิตที่มีสติไม่ต้องแสวงหาธรรม เพราะธรรมจะเดินเข้ามาเอง ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ได้ด้วยการจำ แต่ได้จากการตื่นรู้